สมาชิกในบ้านทานกล้วยอ้อยไม่ได้ เกิดอาการแพ้เป็นแผลร้อนในปาก มีวิธีแก้อย่างไรคะ
โอ้ง่ายมากเลยหยุดทานนะ ทานอะไรที่มันไม่สบายเป็นแผลในปากแสดงว่าสิ่งนั้นไม่ถูกกับเรา นะนั่นแหละมันไม่ถูกกันก็หยุดทานเท่านั้นเองนะแล้วก็ไปทานตัวที่ตรงกันข้าม ตัวไหนที่ตรงกันข้ามมีฤทธิ์ตรงกันข้ามดูว่า กล้วยกล้วยอะไรเท่านั้นอ้อยนั่นก็หวานหวานก็ไปทานจืดแทนกันแล้วกัน <laughs> ไม่ถึงกับต้องไปทานขมหรอกนะเพิ่มจืดเย็นเข้าไปก็จะลด นะก็จะลดอาการหวานเกินได้ที่ทานอ้อยเข้าไปก็ไม่ต้องทานอ้อยก็ไปทานอย่างอื่น นะที่ทานแล้วรู้สึกสบายนะถ้าทานกล้วยไม่สบายก็ใช้อย่างอื่นที่เรารู้สึกสบาย นะกล้วยต้องไปดูว่ากล้วยฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นถ้ากล้วยน้ำว้าเขามีฤทธิ์เย็นก็ไปทานกล้วยที่มีฤทธิ์ร้อนดูสิอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าทานกล้วยอื่นเขามีฤทธิ์ร้อน นะกล้วยที่มีฤทธิ์เย็นจะมีอะไรนะนะกล้วยน้ำว้ามีกล้วยหักมุกอย่างนี้เป็นต้นนะ สิ่งเหล่านี้เขาจะมีฤทธิ์เย็น นะ ถ้าเราทานฤทธิ์เย็นแล้วเขาไม่สบายเราก็ไปทานฤทธิ์ร้อนทานกล้วยฤทธิ์ร้อนหรือทานผลไม้อื่น หรือบางทีฤทธิ์เย็นบางอย่างไม่ถูกกันกับเราก็มีนะเราอาจจะเป็นภาวะร้อนเกินก็ได้แล้วก็ทานกล้วยแล้วก็ไม่สบายก็ได้ทานกล้วยฤทธิ์เย็นด้วยซ้ำแต่ไม่สบาย แสดงว่าธาตุฤทธิ์เย็นเฉพาะตัวกล้วยนั้นมันเกินเราแล้วเราก็ไปทานฤทธิ์เย็นตัวอื่นๆก็ได้ ถ้าเราเป็นภาวะร้อนเกินเราก็ไปทานฤทธิ์เย็นตัวอื่นๆก็ได้ที่ทานแล้วสบายอย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็เป็นไปได้หลายอย่างลองตรวจสอบดู ว่าหนึ่งเราเป็นภาวะร้อนเกินหรือเย็นเกินถ้าเราเป็นภาวะร้อนเกินเราทานกล้วยหรือเย็นแล้วไม่สบายแสดงว่าธาตุของกล้วยเนี่ยมันเยอะเกินไปเราก็ไปทานฤทธิ์เย็นอย่างอื่นหรือทานอ้อยแล้วไม่สบายแสดงว่าธาตุอ้อยนะมันเกินไปแล้วสำหรับผู้นั้นก็ไม่ต้องทานเราไปทานอย่างอื่นแทน นะแต่ถ้าเราเป็นภาวะเย็นเกินเราก็ไปทาน ทาน ผลไม้ฤทธิ์ร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะก็ได้ นะดูว่าสรุปแล้วเราทานอะไรที่สบายทานอะไรไม่สบายเราก็เลิกทานตัวนั้นซะแล้วไปเลือกทานตัวอื่นที่เรารู้สึกสบายแทน นั่นแหละก็จะแก้ปัญหาได้ทันทีเลย อาเชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ จาก